ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งกันตามอัธยาศัย นะวันนี้ก็ ตรงกับวันเสาร์ ที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นี่ก็ตรงกับวันหยุด แล้วเนี่ยใครทำงานกันมาทั้งสัปดาห์ แล้วก็จะได้พักอยู่กับบ้านบ้าง นะตื่นมาก็ ทำบุญตักบาตร รักษาศีลภาวนาไว้ แต่ละวันมันจะได้ไม่สูญเปล่าเนี่ย ถ้าเราไปจิตใจไหลไปกับโลกเขานานเนี่ย ก็คือมันจะย้อมเนี่ย นะมันจะโดนย้อมนะจิตมันจะทุกข์ได้ง่าย เพราะเรื่องทางโลกเนี่ยมันไม่ได้มี อะไรไกลนะ มันก็มีแต่เรื่องเรียกว่าแสวงหาความมีความเป็นกัน เพราะฉะนั้นต้องอยู่อย่างเข้าใจนะ อยู่อย่างเข้าใจนะจิตจะไม่เดือดร้อนมากนะ หน้าที่โลกเขาว่าเป็นยังไงแล้วก็ทำตามนั้นไป จะได้ไม่ไปอินกับเขามากนะเพราะว่าของพวกนี้ชั่วครู่ชั่วคราว เราตายไปเราก็เอาอะไรไปไม่ได้แล้วเนี่ยหายหมด เรื่องมันตายแล้วก็จบกันทั้งหมดนะที่ เรื่องที่มันดำเนินกันมาเนี่ยก็เนี่ยแหละของสมมุติ มัน ไม่ได้จะเป็นที่พึ่งที่มันอยู่ได้เที่ยงแท้เนี่ย แต่ถ้า อาศัยเหตุปัจจัยพวกนี้เหมือนกันเนี่ยที่จะค่อยๆทำนะ การให้ทานนะทำบุญให้ทานการรักษาศีลการภาวนา เนี่ยสำคัญคือมันก็ต้องใช้อัตภาพร่างกายนี่เหมือนกันเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช้เลย เนี่ยมันจะเจริญได้เนี่ยก็อาศัยของเสื่อมพวกนี้แหละนะจิตใจเนี่ย แต่ก็เหตุปัจจัยแต่ละวันนะก็อย่าได้ไปประมาทเขา จริงวันคืนก็ล่วงไปเร็วเนี่ย แป๊บๆเดียวก็สิ้นเดือนแล้วเนี่ย จบเดือนสิงหา เนี่ยจะเริ่มเดือนใหม่นี่อีกไม่กี่วันเนี่ย คือปีหนึ่งมันผ่านไปไวนะ เนี่ยคือแป๊บๆนึงก็เสาร์อาทิตย์ ใครฝึกหัดต่อเนื่องเนี่ยก็เรียกว่าจิตใจมันได้เจริญทุกวัน วันหนึ่งมันจะได้ไม่ไปนิ่งเฉยอยู่ นิ่งเฉยอยู่ที่มันก็ไม่ทันการนะคือทุกข์ก็เอาไปหมดแหละ แต่โลกเขาเนี่ยเขาพัฒนาทุกวันนะแต่ว่ามันไปพัฒนาทางด้านวัตถุแทน แต่จิตใจเราถ้ามันไม่ได้มีภูมิต้านทานไว้นะ มันตามไม่ทันนะมันตามโลกไม่ทันนะ เนี่ยมันจะทุกข์ง่ายนะดู คน ยุคสมัยนี้ก็ได้ไปมุ่งเจริญทางด้านวัตถุกันเยอะ แต่โทรศัพท์เนี่ยมันมีปุ๊บ ต้องไปดูยุคที่มันไม่มีนะ ยุคที่มันเปลี่ยนผ่านนะ ก่อนที่ทุกคนจะมีโทรศัพท์นะ แล้วก็มีช่องทางโซเชียลกันเนี่ย จริงข่าวๆยุคสมัยนั้นมันยังไม่ได้ จริงมันก็ไหวแต่ว่ามันไม่ได้ไหวเท่ายุคนี้เนี่ยยุคนั้นจะฟังข่าวก็ต้อง อาศัยในวิทยุตอนเช้าบ้างเปิดทีวีดูบ้าง ระหว่างวันนี้แทบไม่ได้เสพข่าวอะไรเลย ถ้าไม่ได้มีคนบอกนะ เนี่ยนะมาในยุคนี้เนี่ยคือข่าวมันไวเนี่ย และทุกเรื่องนะถ้าเราดูโดยที่ไม่ได้สำรวมเนี่ยไม่ได้ฝึกจิตใจไว้เนี่ย ทุกเรื่องมันพร้อมก่อให้เกิดอกุศลขึ้นมาในใจเนี่ย นะคือ เรื่องส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีนะเรื่องที่เป็นกุศลนะถ้ามีเนี่ยมันก็น้อย แล้วอานิสงส์มันก็อยู่แค่แป๊บเดียวด้วย เห็นคนทำความดีอนุโมทนามันอยู่แป๊บเดียวนะ เพราะว่าไอ้เรื่องที่มันไม่ดีเนี่ยมันเยอะกว่าเราไปชอบซะด้วย ประเด็นมันอยู่ที่เราชอบนะจิตมันคุ้นน่ะ ถ้าทำอะไรบ่อยๆจิตก็คุ้นแบบนั้นน่ะ ถ้าเห็นของร้อนบ่อยๆจิตมันก็คุ้นกับของร้อนเนี่ยไอ้ทีนี้ของเย็นมันไม่เอาเลยนะ นี่มันก็ต้อง นี่ว่าต้องฝืนไว้บ้างนะ อะไรที่มันเบาได้ก็เบา เพราะว่า จิตใจมันจะเบากว่าเยอะเลยนะอะไรมันผ่อนไปได้เนี่ย เนี่ยก็วันเสาร์อาทิตย์ในวันหยุดเนี่ยก็อยู่กับการปฏิบัติไว้เนี่ยช่วยเยอะเลย เรื่อง การงานหน้าที่ก็ทำตามสมควร มีงานบ้านต้องดูแลเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแลคนในครอบครัวก็ดูนะ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วไม่ทำอะไรเลยนี่ไม่ใช่ ก็ทำตามหน้าที่นะแต่มันไม่ได้มีอารมณ์มาร่วมเยอะ แต่ชอบใจพอใจเนี่ยไม่ได้มีมาร่วมเยอะเนี่ย มีหน้าที่ต้องทำเนี่ยก็ทำไปเนี่ย มีงานบ้านไม่อยากทำนะ ขี้เกียจนะก็ทำไปเถอะนะ เดี๋ยวมันจะได้เป็นการฝึกเนี่ยไทยก็ทำหน้าที่นะมันไม่ได้ทำตามใจเนี่ย เนี่ยก็คุณธรรมเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเขาเรียกว่า ค้ำยันจิตใจเราเนี่ยไม่ให้ไหลไปในทางต่ำ ก็สำคัญเหมือนกัน คือโลกก็ชวนร้อนเนี่ยเราก็ต้องฝืนว่า โลกจะร้อนก็ร้อนเข้าไปแล้วกันเนี่ยอย่างนั้นมันมีธรรมะให้ปฏิบัติเนี่ยมันยังเย็นได้มันก็เพียรดีกว่า ถ้าไม่เพียรเขาเนี่ย อากาศมันร้อนเนี่ยจะให้อยู่แบบไม่ร้อนเนี่ยมันก็ยาก นี่ก็เหมือนกันเลยโยมนะ แต่ธรรมะเนี่ยปฏิบัติแล้วมันเย็นได้ เหมือนห้องแอร์นะมีโยมแต่โยมไม่ค่อยเข้ากันเนี่ยโยมไปเข้าห้องแอร์ทางวัตถุกัน สุดท้ายไอ้จิตมันร้อนกว่าเดิมอีก นี่ก็ต้องปฏิบัติกันด้วยนะ แต่ไม่อย่างนั้นนะจิตไม่รู้นะแยกไม่ออกอันไหนของร้อนอันไหนของเย็น อะไรที่ว่าเย็นเนี่ยเอาความจริงมาเป็นของร้อนไปได้เนี่ยอันนี้มันอยู่ที่ปัญญาเหมือนกัน แต่ปัญญายังไม่รู้เท่าทันเนี่ย คือมันก็พลิกด้านกันได้เนี่ยเพราะว่าทุกอย่างมันเนื่องด้วยทิฏฐิเราแหละว่าเราอยากจะมองสิ่งนั้นแบบไหนเนี่ย ซึ่งของพวกนี้มันไม่ได้ อยู่ที่ ความคิดนะ จิตเราแสวงหาอะไรมันก็มองหาสิ่งนั้นนั่นแหละ มองหาความสุข แต่ความสุขมันก็ได้แต่เรารู้จักหรือเปล่าว่าความสุขเนี่ย มันใช่สุขจริงๆหรือเปล่าหรือมันสุขกันแค่แป๊บๆแล้วทุกข์ยาวเลย สุขจากกามคุณนะมันเป็นสุขที่ก็สุขจริงนะรสอร่อยก็มี คุ้มด้วยนะแต่ไอตอนไม่ได้เนี่ยตอนไม่ได้ดูไม่ได้เสพมันเนี่ยเป็นยังไง ทุกข์ไหมตอนนั้นเนี่ย คือต้องดูให้ครบทั้งวงจรมันนะไม่อย่างนั้นเราไม่เห็น เนี่ยของปฏิบัติเป็นเรื่องที่ปัญญา ถ้าทิฏฐิเรา มุ่งที่ความสุขไปแล้วก็จะไปโฟกัสเนี่ยไปเพ่งไปดูเฉพาะช่วงที่มันมีความสุขเนี่ย ไอ้ช่วงที่มันทุกข์ที่มันอยากที่มันลงแดงเนี่ยเราไม่เห็นกัน นะก็จะได้เห็นทั้งวงจรว่า สุข ก็มีนะมีแป๊บๆหนึ่งแล้วมันก็ดิ้นใหม่ จิตก็ดิ้นใหม่ต้องแสวงหาใหม่ถ้าไม่ได้ใจก็ทุกข์ ถ้าเห็นทั้งวงจรเนี่ยจะเริ่มนะ ชีวิตมันไม่ได้มีแก่นสารอะไรมากขนาดนั้นน่ะ ก็จะได้ไม่ไป หลงอินกับโลกมากนะก็อยู่ประคองกันไป นะไม่ได้ปักใส่ได้ส่งอะไรก็อยู่อย่างเข้าใจเนี่ยดีสุดนะ คือปฏิบัติได้เนี่ยคือเข้าใจทั้งทางโลกทั้งทางธรรมนะ มันไม่ได้มีอะไรที่ มัน แยกกันไปเลยเนี่ยก็อยู่อย่างเข้าใจแล้วกัน นะสำคัญคือคุณธรรมในจิตใจนี่แหละการมีศีลมีธรรมเนี่ยช่วยเยอะ นะคือสังคมมันไม่ดีนะโลกมันไม่ดีก็เพราะคนไม่ได้มีศีลมีธรรมกัน แต่ของพวกนี้มันก็ไปแก้ไม่ได้นะมันแก้ได้ที่ตัวเราเองเนี่ยนะ มันแก้ได้ที่การทำเหตุที่ถูกก็เท่านั้นเอง เราปรับสังคมไม่ได้หรอก ปรับได้แค่ปรับที่ตัว พอปรับที่ตัวนะเราทำไว้ดีเนี่ยสังคมก็ค่อยเปลี่ยนเองดูคนในบ้านก็ได้ บ้านไหนมีคนรักษาศีลสักคนหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่ามันก็ช่วยพยุงทั้งบ้านแล้ว มีอะไรมันจะเย็นขึ้น ถ้าไม่มีเลยล่ะไม่มีคนรักษาศีลเลยในบ้านเลยนะ คือร้อนมามันก็ร้อนกลับกันเนี่ย นี่มันเหมือนเชื้อเพลิงเนี่ย คือไฟมันมาปุ๊บอ่ะมันเจอเชื้อเพลิงกันอีกมันก็ไหม้กันเนี่ยมันยิ่งไหม้แรงขึ้นไปอีก แต่ลอง ปฏิบัติดูนะรักษาศีลดูก็ได้สักคนหนึ่งในบ้านเนี่ยก็เราเองเนี่ยแหละไม่ต้องไปมองคนอื่นไม่ต้องพึ่งคนอื่นเขาหรอก เราทำเองเนี่ยแหละ คนเขาร้อนมาแล้วมันเย็นได้เนี่ย บางทีเชื้อเพลิงมันไปไม่เป็นเลยนะ มันไม่รู้จะไปยังไงเนี่ยมันเย็นขึ้นไป เรื่องของมันต้องฝึกนะ ทุกเรื่องเนี่ยต้องฝึกทั้งนั้น ทานก็ดีเนี่ย ถ้ามีคนในบ้านคนหนึ่งเขาให้เป็นนะแต่คน ทางบ้านเนี่ยก็ค่อยโน้มมาในการทำบุญเนี่ยการทำบุญใส่บาตร บางคนพ่อแม่พาทำ พ่อแม่พามาใส่บาตรลูกเขาเห็นลูกเขาก็ทำตาม เนี่ยคือนี่ก็เนี่ยแหละก็เนื่องกันนะหรือบางบ้านนะบางบ้านลูกพาทำซะด้วย ลูกอยากไปใส่บาตรนะพ่อแม่ก็บางทีงานยุ่งไม่ได้มีลูกอยากไปก็พาพ่อแม่ไป มันก็มีนะคือก็เนี่ยแหละมันเป็นตัวอย่างว่าธรรมเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับ อายุนะมันไม่ได้ขึ้นกับบุคคลนะ คือใครมีธรรมในใจและใฝ่ไปในทางธรรมเนี่ยมันก็ชักชวนคนรอบข้างมาได้ นี่มันไม่ได้เกี่ยงอายุนะของบนนี้เนี่ยคือความเย็นเนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งนะ เย็นปุ๊บเนี่ยก็พาคนรอบข้างเขาเย็นได้นะก็สบายกว่า นะเมตตาก็มีไว้ด้วยเมตตาก็ช่วยเยอะนะ คือบางทีมันพลิกกันได้เลยนะ ให้คนที่เขาไม่ดีนะพี่เป็นคนดีแต่ก็เมตตาเหมือนกันแต่เมตตาก็ต้อง มีปัญญาประกอบนะ มีปัญญาประกอบตรงที่ตัวเองก็ไม่เดือดร้อน คนรอบข้างที่เขาไม่รู้อิโนอิเหน่เนี่ยก็ไม่เดือดร้อนนะ ไม่ใช่ว่าเมตตาเลยช่วยเหลือโจรนะโจรก็ไปฆ่าคนอื่นเขาอีกอ้าวยุ่งเลยนะเมตตา เนี่ยบางเรื่องต้องปัญญาประกอบนะอุเบกขาก็ต้องมีไว้ด้วย ทำอะไรแล้วไอ้ตัวเราก็ไม่เดือดร้อนคนรอบข้างก็ไม่เดือดร้อน นี่สำคัญนะ ที่ก็พลิกกันได้นะ ในดู ผู้ที่บำเพ็ญนะเมตตามาเยอะนะพระโพธิสัตว์ท่านนี่แหละ เมตตาบารมีต้อง เยอะมากนะต้องเปี่ยมล้นนั่นแหละนะ กว่าบารมีเนี่ยจะเต็มเนี่ย จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบารมีเต็มนะ แต่มันไม่ใช่บารมีธรรมดาด้วยเนี่ย คือมันต้องเป็นบารมีที่มีขั้นเนี่ย เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ในบารมีท่านเนี่ยบางทีต้อง ถ้าเรื่องทานเนี่ย สละชีวิตตัวเองก็ยังมีเนี่ย ก็เรียกว่าจุดมุ่งหมายท่านแน่วแน่และชัดเจน นะเป็นไปเพื่อประโยชน์ผู้อื่นท่าน เพื่อตรัสรู้ธรรมและบอกสอนต่อนะ ในก็เรื่องเมตตาเนี่ยก็ทำมาเยอะนะแต่ตัวอย่างเมตตาเนี่ยคุณธรรมที่มันเปลี่ยนคนได้เลยนะเมตตาเนี่ย ก็มีครั้งหนึ่งท่าน เกิดเป็นละมั่ง ละมั่งใครนึกไม่ออกก็ จินตนาการคล้ายๆกวางก็ได้นะน่าจะตระกูลเดียวกันใกล้ๆกันรูปร่างใกล้ๆกัน เป็นตัวละมั่งอยู่ ตัวผู้อยู่ในป่า ซึ่งยุคนั้น ก็ไม่ได้มีพระศาสนาอะไรนะ แต่เรื่องศีลเนี่ยยังมีรู้จักกันอยู่บ้าง ในยุคนั้นก็จะมีพระราชาอยู่พระองค์หนึ่ง ท่านชอบล่าสัตว์ ท่านก็เข้าป่าไปเข้าป่าเพื่อไปล่านั่นแหละ ก็เผอิญมาไปเจอละมั่ง ที่เป็นพระโพธิสัตว์ท่าน พระราชาเห็นนะปกติเวลาพระราชาจะไปล่าสัตว์เนี่ย ท่านก็จะเอาบริวารไปด้วย เอาอำมาตย์เอาอะไรไปด้วย แต่พอเจอตัวหนึ่งเนี่ยเจอสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ย คือเขาจะมีกลยุทธ์ในการล่านะเขาจะให้คนไปล้อมก่อน ล้อมตั้งวงไว้เลยนะ คือพระราชาก็ล่า คือถ้ายิงสมมติว่ายิงโดนแล้วกันเนี่ย ยิงโดนแล้วสัตว์เนี่ยมันจะมีแรงเหลือวิ่งไปทางไหนเนี่ย ก็ด้วยความที่ล้อมไปแล้วเนี่ย คนที่อยู่ทางนั้นก็ต้องคอยจับ นะก็ นี่แหละพระราชาก็ไปล่าเนี่ยก็ใช้เรียกว่ามี วิธีการในการล่าสัตว์อยู่ ก็ไปเจอท่านก็ไปเจอละมั่งที่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่พอดี ก็อยู่ในป่าเลยเนี่ยก็ล้อมวงเรียบร้อยแล้ว พระราชาก็เอาธนูมาเนี่ยง้างลูกศรแล้วก็ปล่อยไป ยิงไปฟุบ คือ ละมั่งเนี่ย คือที่ว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยคือเป็นผู้มีปัญญาอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตามก็มีปัญญาอยู่ในของพวกนี้เป็นของติดตัวเป็นอริยทรัพย์ติดตัว มีศีลมีปัญญามีเมตตาอะไรปกติ แต่พอลูกศรยิงมาเนี่ย ละมั่งนั่นก็ ฟุบไปเนี่ยนอนหลบ นอนหลบแล้วก็นอนนิ่งไปสักพักหนึ่ง พระราชาก็นึกว่าเนี่ยโดนละ กำลังเข้าไปดู เนี่ยนึกอาศัยเนี่ย คือละมั่งท่านก็รู้ว่ามีคนล้อมไปหมดแหละจะเหลือที่เดียวคือที่ที่พระราชาเขาเดินมา ไม่มีคนเฝ้านะ พอเป็นช่วงเป็นช่องที่พระราชาท่านยืนอยู่เนี่ย แล้วก็ อาศัยตรงนี้แหละตอนพระราชาเผลอเนี่ยนึกว่าโดนละกำลังเข้ามาดู นะคือท่านไม่โดนนะหลบทัน แล้วแกล้งตายไปก่อนพอ พระราชาเผลอก็ลุกขึ้นมาใหม่ก็วิ่งออกไปทาง ช่องที่พระราชาเขายืนเฝ้านะ แต่คือ อำมาตย์เนี่ยข้าราชบริพารเนี่ยก็ เหมือน แซวเนี่ยว่าเอ้า ไม่ใช่มันตายไปแล้วเหรอ นะคือ มันก็เป็นการบอกเนี่ยว่าพระราชายิงไม่โดนเนี่ย พระราชาผมท่านก็มีทิฏฐิมานะท่านนะมันก็เรื่องธรรมดาของคนในยุคสมัยนั้นน่ะ ท่านก็รู้สึก มันโดนเยาะเย้ยเนี่ย ท่านก็วิ่งตามละมั่งไปเลย นะอำมาตย์ก็งงเลยนะเอา แม่พระราชาไปวิ่งเองแหละ เนี่ยไปโดนสะกิดนิดนึงนะสะกิด ตัวซะหน่อยนึงนะ วิ่งตามไปเลยนะ วิ่งไป3 โยชน์น่ะไกลมาก คือ แต่สู้ยังไงวิ่งก็สู้เนี่ยเขาเรียกว่าผู้ที่เขาชำนาญพื้นที่ไม่ได้นะสู้ละมั่งไม่ได้หรอก เป็นแรงคนกับแรง เขาเรียกว่าสัตว์เนี่ยมันต่างกันอยู่ ละมั่งท่านก็อยู่กันมา คุ้นพื้นที่อยู่แล้ว ละมั่งก็วิ่งไปเนี่ยวิ่งมาถึงจุดหนึ่งอ่ะ ท่านได้กลิ่นแล้วว่าแถวนี้มันเริ่มมีน้ำแล้วนะ เนี่ยวิ่งไปเนี่ยพอถึงบ่อเนี่ยที่มันมีน้ำ พอในตามป่าปุ๊บเนี่ยมันมีน้ำปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันตามมาคือหญ้ามันมาขึ้นมาคุม พอหญ้ามันก็ขึ้นมาตามน้ำนั่นแหละมีน้ำปุ๊บมีหญ้า มีแสงแดดปุ๊บหญ้าโตแล้วหญ้ามันก็คุมบ่อนั่นไว้ ละมั่งก็วิ่งไปเนี่ยพอได้ยินแล้วว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยบ่อแน่นอนเนี่ยก็หักเลี้ยวหักหลบไปเลย พระราชาเนี่ยวิ่งมาเนี่ยเรียกว่าหยุดไม่ทันเนี่ยตกบ่อไป บ่อนี่ก็ลึกมาก60 ศอก เนี่ย แล้วก็มีดีก็มีน้ำรองอยู่เนี่ยน้ำก็ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาจากก้นบ่อเนี่ย30 ศอก พระราชาก็ตกไปแล้วนะลึกแต่บ่อลึกเนี่ยออกไม่ได้หรอก นั่นละมั่งก็วิ่งไปแล้ว เนี่ยจะมีเมตตานะจะโดนฆ่าก็ยังมีเมตตาอยู่ พอรู้ว่าพระราชาเนี่ยวิ่งมาคนเดียว อำมาตย์เขาไม่ได้วิ่งตามมาด้วยเลยวิ่งตามมาไม่ทัน ถ้าปล่อยไว้เนี่ยพระราชาก็ตายอยู่ดีนั่นแหละ นะละมั่ง ก็ เดินมาดู ชะโงกลงดูในบ่อเลย ลึกไง แต่ช่วยได้นะคือท่านช่วยได้เพราะว่า คือสัตว์ป่าเนี่ย ตกเนี่ยลูกละมั่งนะตกกันเป็นปกติ ท่านก็จะรู้อยู่วิธีการช่วย ก็ต้องไปขนหินมาเนี่ยขนหินแล้วก็มาถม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 ไป ให้มันมีพื้นที่ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ท่านก็ช่วยพระราชาแบบนี้แหละเพราะว่ามีลูกละมั่งเนี่ยสัตว์เล็กสัตว์น้อยเขาตกบ่อยๆก็ไปขนหินมา ก็ขนหินขนดินมาก็มา ถมไปเรื่อยๆพระราชาก็ค่อยๆขึ้นมาพอค้นขอบบ่อเนี่ย พระราชาก็สำนึกเลยนะ ยังไม่ น่าจะไปฆ่าท่านเลย ก็จะชวนท่านไปอยู่ในพระราชวังชวนละมั่งนั่นแหละ ละมั่งก็ปฏิเสธนะจะให้ทรัพย์ละมั่งด้วย คือละมั่งก็รู้ว่า มันใช้ไม่ได้นะ คือท่านเป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะท่านเอาไปมันก็ทำอะไรไม่ได้คือท่านต้องอยู่ป่าอยู่แล้วจะมีเรื่องหนึ่งท่านพระราชาจะตอบแทนท่านได้นี่คือ ให้พระราชาท่านรักษาศีลไว้ ศีลห้าเนี่ยแหละ คืองดเว้นนะ จากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดคำเท็จในการดื่มสุราเนี่ยให้พระราชาเนี่ยรักษาให้ดีเลย ในละมั่งยังรู้ศีลเลยนะ เนี่ยติดตัวนี้นะของพวกนี้ คือเรื่องบารมีเนี่ยเรื่องอริยทรัพย์เนี่ยติดตัวจริงๆใครทำไว้เนี่ย เกิดมาเนี่ยบางทีเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยให้ทานก็ยังมี รักษาศีลเนี่ยศีลละมั่งยังรู้จักเลย แต่นี้พระโพธิสัตว์ท่านนะ แต่ท่าน ก็บอกนะบอกว่าให้ พระราชาเนี่ยไปทำหน้าที่ต่อ คือบอกให้ประชาชนในเมืองเขาเนี่ยรักษาศีลเนี่ยอย่างเข้มงวดเลยนะอย่าให้มันขาดไปเลย ในพระราชาก็สำนึกในบุญคุณของละมั่งก็กลับไปในพระราชวัง แล้วก็เที่ยวบอกกล่าวนะ คือให้ประชาชนเนี่ยเขารักษาศีลไว้เลยอย่าให้ขาดเลย แล้วก็ตัวท่านเองก็ประพฤติตามนะทำด้วยสำนึกบุญคุณของละมั่งตลอด นึกถึงยังไงก็มีปีติเนี่ยเพราะว่าช่วยชีวิตท่านไว้เนี่ยคือถ้าไม่ช่วยท่านตายเนี่ยนะเพราะมันขึ้นมาไม่ได้ แล้วก็ไม่มีคนเขาตามมาด้วย ถึงถ้ามีคนตามมานะแต่ก็ไม่รู้อยู่ดีพระราชาอยู่ไหนเนี่ยถ้าไม่ได้ละมั่งช่วยเนี่ย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง พระราชาท่านก็ ระลึกนะพรรณนาคุณของละมั่งอยู่แต่ไม่ได้พูดมาตรงๆนะ ก็เหมือนเป็นคำกลอนท่านก็แต่งกลอนของท่าน ก็มีปุโรหิตท่านหนึ่งเข้ามาได้ยิน ท่านก็เข้าใจแล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้น พระราชาตกบ่อแล้วก็มีละมั่งที่ตัวท่าน จะไปล่าได้ช่วยไว้เนี่ยก็จึงเข้าใจเรื่องราวนะ มันเป็นปริศนาอะไรกันเนี่ยแต่ปุโรหิตท่านนี้ฉลาดท่านเข้าใจ ท่านก็ได้ไป เนี่ยเล่าเรื่องนี้ให้พระราชาท่านฟังว่าวันนั้นเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า นะคือพระราชาท่านก็ตกใจเลยนะเพราะไม่มีใครรู้เลยนะวันนั้น นะปุโรหิตก็บอกว่าก็ฟังจาก เขาเรียกว่าเป็นคำอุทานในการที่พระราชาเปล่งออกมานะ พระราชาก็ระลึกถึงคุณละมั่งเรื่อยๆนะก็เปล่งอุทานออกมาแล้วก็มีปิตินะจิตก็มีปิติอยู่ นี่ก็ดีนะคุณธรรมเนี่ย ก็ เรื่องก็ไปถึงเนี่ย ท้าวสักกะ ท้าวสักกะเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่ดูอยู่ คือ ท่านสังเกตว่าช่วงนี้มันมีเหตุการณ์แปลกๆคือพอชาวเมืองเขารักษาศีลแล้วเนี่ย คือคนตายไปคนที่ตายแล้วมีศีลเนี่ยก็ไปเกิดเป็นเทวดาแหละ คือมี เทพธิดาเนี่ย เทพเนี่ย มาอุบัติขึ้นเยอะมากเลยในช่วงนี้ ท่านก็ทราบว่าอ๋อมาจากพระราชาท่านเนี่ยนะ มีละมั่ง ช่วยไว้พระราชาก็จึงรักษาศีล พอพระราชารักษาศีลก็ไปบอกให้คนในพระนครเขารักษาศีลตาม เนี่ยพอคนมีศีลเยอะขึ้น แต่ตายไปก็ได้มาเกิดในสวรรค์เนี่ยเยอะขึ้น ในบ้านเมืองก็สงบสุขกันนี่แหละ แต่ปุโรหิตเนี่ยท่านก็ ฉลาดนะพระราชาก็จึงพระราชทานทรัพย์ให้แล้วก็ได้ให้ติดตามไปด้วย แต่พอ วันหนึ่งแล้วกันเนี่ยผ่านไปนานมากแล้ว พระราชาไม่ได้ล่าสัตว์อะไรนานมากแล้วท่านก็อยากจะซ้อมมือในเรื่องธนูบ้างนะ ไม่ได้จะเอาไปล่านะแต่มาซ้อมมือเฉยๆท่านก็มาซ้อมกับปุโรหิตเนี่ยท่านก็ถือลูกศรไปแล้วเตรียมจะง้าง คือ ท้าวสักกะที่เห็นคุณธรรมท่านอยู่เนี่ย บางทีเนี่ยคนทำดีนะ เทวดาเขาช่วยนะช่วยให้ดูนะว่าดีเนี่ยมันดีจริงไหมหรือมันดีด้วยองค์นั้นๆนะที่มันยังไม่ได้ดีถาวร เนี่ยท่านก็มาทดสอบเนี่ย มาทดสอบคือคุณธรรมของพระราชาท่าน จึงท้าวสักกะก็แปลงกายมาเป็นละมั่ง มาอยู่ตรงเป้ายิงที่พระราชากำลังจะยิงเนี่ย พระราชาท่านก็หยุดยิงนะ ตอนแรกง้างว่าจะเล็งเป้าเนี่ยเอ๊ะมีละมั่งเดินผ่านมา พระราชาก็วางลูกเนี่ยวางลูกศรเนี่ยวางธนูลงเลย ไม่ยิงไม่ฆ่า ทีนี้ พอไม่ยิงปุ๊บเนี่ย ท้าวสักกะเอาอีก หยุดเท่านี้ไม่พอนะคือทดสอบยังไม่พอ ไปเข้าสิงปุโรหิตเลย นะคือ เข้าสิงแล้วก็กระซิบเนี่ยเคยเจอเสียง ปริศนากระซิบนี่แหละเสียงมันคือเสียงในใจเราเนี่ยนะ ดีมันก็มาในเรื่องที่ว่าถ้าปัญญานะในถ้าฝึกในแง่ปัญญาเนี่ยเสียงกิเลสมันมาเรื่อยๆมัน มาทำเหตุเนี่ยคือถ้าพลิกมันได้เนี่ยมันก็เงียบไปเลยนะ บางทีเนี่ยถอนรากถอนโคนเลยนะครับถ้าเรียกปัญญามันคมจริงเนี่ย นะก็ไปสิงปุโรหิตแล้วกัน ปุโรหิตก็บอกว่าเนี่ย ท่านพระราชาท่านยิงได้เลยเนี่ยละมั่งตัวเนี้ย คือ มันเป็นเรียกว่ารางวัลของท่านแล้วเนี่ย คือมัน เนี่ยท่านต้องได้กินนะเนื้อนะคืออาหารเนี่ย ตัวนี้แหละมาเพื่อท่านโดยเฉพาะเลย เนี่ยไปกระซิบแบบนี้นะ พระราชาท่านก็บอกว่าท่าน ไม่ใช่ว่าเนื้อเนี่ยคือเนื้อสมัยก่อนมันไม่ได้หาง่ายๆนะ มันไม่ได้มีช่องฟรีซเหมือนยุคนี้เนี่ยคือเก็บมันเก็บไม่ได้เนี่ย อาหารพวกเนื้อเป็นอาหารที่มันหายาก นะ คือต้องมีแค่เฉพาะพระราชาเท่านั้นที่ได้บริโภค พระราชาก็ไม่เอาเนี่ย คือถึงอาหารตระกูลเนื้อจะเป็นอาหารของพระราชาก็ตามแต่ ให้ไปฆ่าละมั่งเนี่ยไม่ได้หรอกนะ สำนึกบุญคุณของละมั่งที่เคยช่วยชีวิตไว้ ทีนี้ท้าวสักกะเอาอีกนะท้าวสักกะยังไม่หยุดนะคือเอาให้เต็มที่แหละแต่ดูคุณธรรมจริง นี่คือถ้ามีปัญญานี่คือมันมีใครมากระตุ้นเนี่ยมันกระตุ้นไม่ขึ้นนะ ก็ไป กระสิงอยู่ที่ปุโรหิตคนเดิมเนี่ยแหละก็บอกว่า เอ้ไม่ใช่นะท่านพระราชานะไอ้เจ้าละมั่งตัวนั้นมันไม่ใช่ละมั่ง มันเป็นท้าวสักกะเทวราชมันแปลงตัวมานะ ท้าวสักกะนี่ก็เรียกว่ามันเป็นใหญ่กว่าอสูรอีกนะเป็นใหญ่กว่ายักษ์อีก นี่คือขอให้ท่านเนี่ยฆ่า เนี่ยเจ้าท้าวสักกะที่ปลอมตัวมาดีกว่า คือถ้าท่านฆ่าได้ท่านจะเป็นใหญ่ในหมู่เทพเลย นี่เอามาล่ออีกเนี่ย นี่คือถ้าข้าไม่ฆ่านะ เนี่ยคือเดี๋ยวท่าน จะ ตกนรกนะ ทั้งบ้านเลยนะ ทั้งเรียกว่าพระราชินีก็ตามเป็นลูกหลานก็ตามเนี่ยตกนรกกันหมด ชาวเมืองจะได้รับความเดือดร้อน นี่ขู่เลยนะตอนแรกไม่ฆ่านี่ขู่เลย ท้าวสักกะขู่ไปแล้ว สิงปุโรหิตแล้วก็ขู่ไป พระราชาก็ ไม่เอานะคือ ให้ มันตกนรกกันเถิดนะท่านเองก็ตามนะภรรยาก็ตามลูกหลานก็ตามชาวเมืองก็ตามเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปทำอยู่ดีเนี่ย ไปฆ่าเขาเนี่ย ก็ยอมนะทีนี้ท้าวสักกะก็ออกมาก็เฉลยนะท่านมาทดสอบคุณธรรมนี่แหละ ก็อวยพรให้พระราชาเนี่ยดำรงอยู่ในคุณธรรมนี้ต่อไปนะแล้วก็ บอกประชาชนเขาได้ทำไปเรื่อยๆนะคือเรื่องศีลเนี่ยบางทียุคพุทธกาล เราอยู่ในยุคนี้ศีลกลายเป็นเรื่องปกตินะ ในยุคนั้นกลายเป็นของหายากที่ มันไม่ใช่อะไรที่ทำได้ง่ายๆเนี่ยแต่มันของติดตัวเลยนะใครทำแล้วมาติดตัว คือถ้าไปเกิดในยุคที่ไม่มีพระศาสนาเนี่ยก็อันนี้จะเป็นเครื่องที่มันกรองเองนะ ว่าอะไรมันเป็นธรรมจริงอะไรมันเป็นเรียกว่า ธรรมที่คนเขาคิดกันมาเองหรือเปล่าเขาเชื่อกันไปเองหรือเปล่าว่าทำแบบนี้แล้วมันได้บุญจริง ก็เนี่ยทำนะเนี่ยเป็นของติดตัวไว้ พระราชาก็เนี่ยก็ได้รับคำอวยพรจากท้าวสักกะเนี่ยก็แยกย้ายกันอยู่นะก็อยู่กันไปตามอัตภาพ เนี่ยก็เนี่ยเรื่องศีลเรื่องธรรมเนี่ยบางทีถ้าไม่ได้ เมตตานะถ้าละมั่งถ้าไม่ได้เมตตาช่วยไว้เนี่ยก็ของพวกนี้ก็ไม่ได้เกิดนะนี่มันก็ทำมาเป็นเหตุปัจจัยทั้งนั้น ไหลกันมาเรื่อยเนี่ยจากคุณงามความดีที่ละมั่งได้ทำไว้นะนี่ เนี่ยดูคุณพระโพธิสัตว์ท่านขยับ นิดนึงเนี่ยช่วยพระราชาพระราชาก็ไปช่วยต่ออีกเยอะเลย นะก็นั่นแหละเรื่องคุณงามความดีนะคุณธรรมเป็นของที่มันส่งต่อกันได้ เราเองก็ทำไม่ดีกว่าเราจะไปพึ่งคนอื่นนะคนอื่นเขาช่วยเราเนี่ยไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าเนี่ยยุคสมัยมันไม่แน่ไม่นอนนะจิตใจเราเองก็ไม่แน่ไม่นอน เรารู้คุณค่าเราทำเองเนี่ยยังดีสักกว่านะก็จะได้ไปประมาทกันเชียว นะนี่ก็นำเรื่องราวมาเล่านะเป็นชาดก นะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้